ขุนไม่ขึ้นแล้ว M1 ผลประกอบการสุดยับเยินนะครับกับการแข่งขันในสุดสัปดาห์ที่ออสเตรเลียที่สนามฟิลิปไอแลนด์อันดับที่ 14 กับอันดับที่ 17 นั่นคือผลงานรถแข่งของยามาฮ่าที่สามารถทำได้นะครับกับการแข่งขัน Full Race ที่ประเทศออสเตรเลีย เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา และก็ต้องยอมรับนะครับว่าสนามฟิลิปไอแลนด์มีความท้าทายกับรถแข่งของยามาฮ่าเป็นอย่างมากเลยนะครับ รวมไปถึงกับการแข่งขันในฤดูกาล 2023 และเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าสถานการณ์ของยามาฮ่านั้น มันก็ยังไม่ได้ดีขึ้นแต่อย่างใดเลยนะครับ ตลอดการแข่งขันนะครับในฤดูกาล 2023 จากผลงานที่เป็นรูปธรรมกับการขึ้นโพเดียมของหัวหอกจากยามาฮ่านะครับอย่างฟาบิโอ ควาทาโร มันก็ได้ตอกย้ำแล้วนะครับว่ายามาฮ่านั้นยังตกต่ำอยู่นะครับกับการแก้ไขสถานการณ์ และดูเหมือนว่ามีเรื่องให้คิดหนักกว่าเดิมแล้วนะครับกับการพัฒนารถที่จะใช้ลงทำการแข่งขันครับในฤดูกาล 2024 ทั้งนี้นะครับฟาบิโอนั้นก็ยัง